โครงการราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทานครั้งที่ 8 ประจำปี 2567 ณ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 โดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหน่วยงานภาคี น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีความสุข ทรงห่วงใย และทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชน ตลอดจนผู้ต้องขังได้ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการด้านทันตกรรม ณ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ที่น้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทางให้ผู้ต้องขัง ยึดถือและปฏิบัติ มีความรู้และสามารถดำเนินชีวิตที่ดีได้ต่อไป ทั้งนี้นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี และประธานกรรมการโครงการ เป็นประธานในพิธีเปิด และมอบชุดทันตกรรมป้องกัน ให้แก่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ โดยมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ตรวจเยี่ยม หน่วยทันตกรรมพระราชทาน เพื่อให้กำลังใจแก่คณะทันตแพทย์ พยาบาล และจิตอาสา ในครั้งนี้มีผู้เข้ารับบริการด้านทันตกรรม ได้แก่ ตรวจสุขภาพช่องปาก ถอนฟัน อุดฟัน ผ่าฟันคุด จำนวน 500 ราย ซึ่งผู้ต้องขังต่างรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ดีใจมากๆค่ะที่มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ คณะทีมแพทย์จิตอาสา ที่ได้เข้ามาทำโครงการดีๆแบบนี้ให้พวกเรา
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระราชินีที่มีโครงการแบบนี้มาให้เราค่ะ แล้วเราได้เข้าถึงบุคคลภายนอกค่ะ แล้วก็ขอบคุณคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็จิตอาสาทุกๆท่านที่มาช่วยดูแลพวกเราแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะ อยากให้มีโครงการแบบนี้อีก
ค่ะขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้นะคะ โครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทานค่ะ ที่เข้ามา ทำฟันให้กับพวกหนูในเรือนจำค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงนะคะต้องขอขอบคุณโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานนะคะที่ให้โอกาสนะคะเล็งเห็นความสำคัญของตัวผู้ต้องขังเองนะคะถือว่าผู้ต้องขังนี่เป็นผู้ด้อยโอกาสนะคะที่ ไม่สามารถที่จะไปรับทันตกรรมได้ทีนึงเป็นร้อยคนนะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะหวังว่าโอกาสหน้าโครงการคงจะเข้ามาให้ความอนุเคราะห์อย่างนี้เช่นเคยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
เพราะรอยยิ้มของผู้รับ คือความสุขของผู้ให้